โอ้ยลมเย็นสวยๆเลย ลมเย็นสบาย บรรยากาศอยู่ทงอยู่ทา อยู่ไฮ่อยู่นา เขาเกิดมาเนาะเนาะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศ อยู่นาค่ะทุกคน มาเบิ่งข้าวเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่หว่านไว้ล่ะค่ะ มันเกิดดีบ่เนาะค่ะเนาะ ทุกคนเขาหน้ายายเพ็ญหน้าบ้าน หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ อ๋อ กำลังเห็นโพด้วยค่ะทุกคนค่ะ กำลังเห็นโพเนาะค่ะเนาะ แห้งคักเลย ฝนทิ้งช่วงเนาะค่ะเนาะอืม มีตกมาอยู่เด้มือนี้ ตกลิ้นมาน้อยเดียวแล้วก็หายไป ทุกคน เขาหน้ายายเพ็ญเนาะค่ะเนาะมีเขียวเป็นยอมๆเนื่องจากว่า เขามันหัวตะเกิดเนาะค่ะเนาะ หัวตะเกิด อืม เขาต้องการน้ำ นี่คือหน้าบ้าน ยายเพ็ญว่าวานหลายมือแล้ว อยากรู้ว่ามันเกิดดีบ่เนาะ นี่แหละค่ะก็เลยมาเลาะให้เลาะหน้าล่ะค่ะมือนี้ หน้าบ้าน ทางไปบ้านน้องสาว ดูมีวีเลย หน้าหมองอื่นๆก็กำลังเริ่มว่านเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแปลงนี้ว่านก่อนหมู่เนื่องจากว่ามันเป็นหน้าคุมค่ะทุกคนค่ะ มันเป็นหน้าคุม ก็เลยต้องว่านก่อนเนาะค่ะเนาะ คือฝนตกมา น้ำตรงนี้มันจะหง หงไวค่ะทุกคนค่ะ มันหงไว ก็เลยต้องว่านก่อนเนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วนี่ว่านซาแน่อยู่เด้ อืม กำลังโผล่ค่ะทุกคนค่ะ กำลังโผล่เนาะค่ะเนาะ เกิดแน่บ่แน่ อาจจะขึ้นมาบ่ทันได้หมด ลมตลอดเวลาเลยตอนนี้ ลมบีบีเลย ทางไปบ้านน้องสาวค่ะทุกคนค่ะ ยังบ่ทันได้ใส่ ขี้หินอีหยังเนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วนี่ ใส่ดินค่ะใส่ดินมันก็เลยสูงแข็งแน่น ที่นี่ใส่หินบ่ทัน ว่าสิใส่เนาะค่ะเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ใส่อยู่เนี่ย จนมาฮอด ตอนนี้สิ หนาหน้าอีกแล้วนี่ แต่ว่าก็สูงแน่นค่ะทุกคนค่ะดินแน่นดี คนน่ะน้องสาวยายเพ็ญย่างมา ยายเพ็ญน่ะ มีเศษอาหาร แล้วก็เนาะเอามาให้หมา ให้หมาบ้านนี้เพราะว่าหมาบ้านยายเพ็ญเนี่ยกินหัวอาหาร น้องสาวเลยย่างมาหับ <laughs> คนน่ะ เขา เขียววนๆเวียนๆค่ะทุกคนค่ะอืม เขียวฮอนๆแฮนๆกำลังเริ่มขึ้นเนาะค่ะเนาะ มุมนี้เกิดดีดี เกิดดีคักเลย สระยายดิอยู่อยู่สวนเต โอ้ คุณนะฮอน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 เลย คน เขียวฮอนฮอนขึ้นเกิดดีอยู่ค่ะมุมนี้ เกิดดีดี แต่ว่าสวนน้ำปูนเกิดบ่ดีปานใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้แปลงน้อย ติดติดบ่อปลาตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เกิดดีอยู่ค่ะ อืม เกิดดีอยู่เนาะค่ะเนาะ เขียวฮอนฮอน มาทักมาทายเลยค่ะเด้อ กับบรรยากาศนี่แหละค่ะ อยู่ทุ่งนา หน้าไก่บ้านหน้า ติดบ้านน้องสาวแล้วก็ใกล้บ้าน หน้าที่มีสวนเนาะค่ะเนาะ ใกล้บ้านเพราะว่าน่ะ ก็เป็นบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ บ้านยายเพ็ญแนมไปก็เห็น กำแพงรอบบ้านเนาะค่ะเนาะซูมก่อน มันคือบ้านยายเพ็ญ ส่วนทั้งนี้เกิดดี ส่วนทั้งนี้เกิดดีเนาะค่ะเนาะ แปลงนี้ก็เกิดดี เขียวฮอนๆขึ้นค่ะทุกคนค่ะ กลางๆคือบ่มีเขาเนาะทีนี้ อืม บางหม่องก็บ่เห็นเขาเนาะค่ะเนาะ บางหม่องเขาก็หลายหลาย มันโผล่มาบ่ทันเนี่ยมืด แปลงนี้คือกันเนาะค่ะเนาะ แปลงนี้สวนนี้เกิดดี ตรงกลางกลาง ตรงกลางกลางว่าเห็นเขา <laughs> แม่ยายเพ็ญบ่ได้อยู่สวนเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญบ่ได้ออกมาสวนหลายมื้อ เมื่อวานก็บ่ได้มาซอยแม่ค่ะทุกคน เนื่องจากว่าทีมงานช่างไฟฟ้าเพิ่นมาเฮ็ดเวียกนั่นนะคะมื้อนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้แล้ว มื้ออื่นจังสิแล้วว่าซั่น นะยายเพ็ญก็เพิ่งมีเวลาได้ออกมาทงมาทานเนี่ยค่ะนี่หลังจากที่ ทีมงาน เอ่อซ่อมแซมไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกลับบ้านแล้วก็จังได้มานี่แหละค่ะ อืม ตรงกลางๆเห็นแน่บ่แน่เนาะค่ะเนาะ ลมวีวีคือฝนสิมาอีกค่ะทุกคน เบิ่งก้อนฝนดำๆนี่ สิเป็นฝนให้บ่นี่ แต่ว่าลมลม ลมดีมากเลย ตกช่วงบ่าย ตกแป๊บเดียวค่ะทุกคนค่ะตกบ่โดนเนาะค่ะเนาะ แป๊บเดียวอีหลี บ่พอเอ่อดินที่ซุ่มอีหยังย้อนเลย กำลังตั้ง โนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายเพชรจะแวะมาเบิ่งสวนผักแม่ เนาะค่ะเนาะ ก็จังสิกลับบ้านค่ะทุกคนค่ะ อือป่า ป่าบวน ปีนี้บ่ได้สะป่าค่ะทุกคนค่ะ บ่ได้สะป่าเนาะค่ะเนาะ น้ำมักจัก ยายเพ็ญสิทำการลอดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ปีนี้บ่ได้สะป่าค่ะทุกคนค่ะอืม อึบอุ้ย โดดน้ำมักจักได้เนี่ย น้ำยังใสอยู่เนาะค่ะเนาะ ช่วงที่ซาป่า อ่าออกปี ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะน้ำขุ่นเหลืองยายเพ็ญก็ว่า น้ำสิกลับมาใสอีกบ่เนาะก็ถือว่าโอเคเลยค่ะทุกคนค่ะ น้ำถือว่าโอเคใสเนาะค่ะเนาะ มีปลาบัวเนี่ยเห็นอยู่ มาตักมาทายเด้อค่ะเด้อ กับบรรยากาศยามมื้อแลง ยามมื้อแลงลมวีวี แต่ว่าช่วงบ่ายร้อนมากๆร้อนแห้ง ร้อนแห้งๆฝนก็เลยมาอยู่แป๊บหนึ่งนั่นแหละค่ะ รอทีมงานสร้างเพิ่นกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็เลยได้ออกมา ค่ำแน่บ่รู้ว่าแม่ยายเพ็ญหดผักไป เลาะไฮ่เลาะนาเลาะหัวเลาะสวนล่ะค่ะคลิปนี้ ทักทายกับบรรยากาศอยู่ทงอยู่ท่า อยู่สวนนี่ล่ะ โอ้ยแม่ยายเพ็ญยังว่าเนี่ยหดค่ะทุกคนค่ะ แห้ง ดินยังแห้งอยู่เลย ยังท่านในหดยังเลย คือสิยากเนาะค่ะเนาะยุ่งยากอยู่ละคือ ท่านในหดน้ำเลยค่ะนี่ ยังท่านในหดน้ำอยู่ เดี๋ยวก็ว่า ทักทายกับพี่กับน้องแล้วยายเพ็ญก็สิ ซอยแล้วหดน้ำก็เนาะค่ะเนาะคิดว่าแม่ยายเพ็ญน่ะจะหน่อยก็สิออกมาละค่ะนี่ เพราะว่าเมื่อกี้ถามน้องสาวบอกว่าแม่อยู่เฮียนอยู่เนาะ อืม เนี่ยหมู่บ้านเก็บมะเขือออกไป เก็บออกไปขายเนาะค่ะเนาะ แม่ยายเพ็ญเด็ดใบมันออกค่ะทุกคนค่ะเด็ดใบออกให้มันดกเนาะ ให้มันออกดอกออกหน่วยหลาย ก็ยังมีหน่วยหน่อยให้เห็นอยู่เด้ มีดอกมีหน่วยหน่อยอยู่ มีดอกมี หน่วยหน่อย ดอกหลายอยู่ หอม ยังท่านในหดมดสวนเลยเนี่ย มดสวนมดนี่นั่นท่านในหดเนาะก่อนเนาะ เบี้ยบะฮุงที่ยายเพ็ญมาให้แม่ยายเพ็ญกา ต้นว่าแม่ในหน่วย ได้แค่ต้นเดียวนี่ค่ะทุกคนค่ะนี่ <laughs> เหลือต้นเดียวเนาะค่ะเนาะ <laughs> รู้สึกว่าสวนนี่นี่ปลูกบะฮุงหลายรอบเลยค่ะทุกคนค่ะหลายแต่บ่ยัง มี อ่า ปีก่อนๆเนาะค่ะเนาะบะฮุง เป็นหน่วยเลยเด้ เป็นหน่วย เริ่มเป็นดอกเป็นหน่วยหลายต้นเลย ผลปรากฏว่า ไปในน้ำฝนฝนตกแห้งค่ะทุกคนค่ะฝนลงแห้งเนาะค่ะเนาะ ไปในน้ำหมดเลย อ้าวบักเขือ ต้นนี้คือสิตายเนาะบัดทีนี้เนาะ คือเหี่ยวเฉาเถอะล่ะ ตายแล้ว อืม อ้าวต้นนั้นก็เหี่ยวเฉาคือ ใส่ปุ๋ยขี้ควายหลายผลหรือจังไดเนี่ย มี เอฟ ซี ถามเนาะ เพิ่นถามมาอีกแล้วค่ะ ที่จริง อ่าก็เคยมี เอฟ ซี ถามแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ว่าสวนผักแม่ยายเพ็ญเนี่ย ใส่ปุ๋ยหยังคืองามแท้ว่าสั่นเนาะ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะเนี่ย นี่ดำคือลืออยู่นี่แหละนี่ คือปุ๋ยที่แม่ยายเพ็ญใส่เนาะค่ะเนาะเนี่ย ดำคือลือคือลืออยู่นี่ ขี้ควายค่ะปุ๋ยคอกธรรมดาเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ น้ำพันนี่หดเลย ยังไม่ทันได้รดน้ำเลย อืม สมพ่อ บะเขือบ่ค่อยซืนปานใดเพราะว่าต้องการน้ำ ยังบ่ทันได้รับน้ำเลยแล้งนี่ ผักอีตูก็ยังงามอยู่ ผักอีตู ผักอีตู ไทยโหระพาเนาะค่ะเนาะงาม มะเขือ เก็บหมู่ว่านได้นี่ก็ยังมีให้เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ ซุ่มนี่ เอาออกมาปลูกหลังกำลังแตกกอค่ะทุกคน อืมมีหน่วยอยู่ กำลังแตกกอ ถือปุ๋ยขี้ควายเนาะค่ะเนาะ แม่จะเพิ่นใส่ปุ๋ยขี้ควายเยอะมากทุกคนเบ้อ ทุกเงา ทุกต้นนะดำคือลือคีรีเลย เต็มไปด้วยขี้ควายทั้งนั้นนี่แหละค่ะ ที่ที่เฮ็ดให้ผักงามเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ถามมาค่ะ ว่าเฮ็ดจังไดคืองาม นี่แหละค่ะขี้ควายเนาะค่ะเนาะ ใส่ปุ๋ยขี้ควาย บ่ได้ออกมาหลายมื้อ กำลังเริ่มแตกยอดแตกใบฟังทางนี้ ตักมาทายเด้อค่ะเด้อ คลิปกับจิญาแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญออกมาเลาะเบิ่งเขาน้ำเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาเลาะเบิ่งสวนแม่ค่ะหลังจากบ่ได้ออกมาอยู่หลายมื้อเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรดน้ำผักให้แม่ก่อนเนาะค่ะเนาะ